ายะ สุขายะ สังวัตตตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งรอยพระพุทธบาท ที่ตั้งอยู่เหนือหาดทราย ในแม่น้ำ ชื่อนำมทาน ที่นู่น ด้วยประทีปนี้ กิริยาที่บูชา รอยพระพุทธบาท ด้วยประทีปนี้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
สบประมาทพลาดพลั้ง
สบประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ที่รู้ก็ดี
ที่รู้ก็ดี
ที่ไม่รู้ก็ดี
ที่ไม่รู้ก็ดี
ที่สูงก็ดี
ที่สูงก็ดี
ที่ต่ำก็ดี
ที่ต่ำก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ขอพระแม่คงคา
ขอพระแม่คงคา
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 นะโมทามิ
ก็ขออนุญาตเชิญ ท่านนายอำเภอแล้วก็ผู้นำท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่เชิญเชิญนะครับพระอาจารย์นั้นก็
จุดก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยลง
เรียนเชิญท่าน นายอำเภอ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนนะครับไปจุดเทียนทางด้านก่อนจะลง ลอยนะครับก่อนจะลงโป๊ะนะครับ ก็ค่อยๆทยอยลงนะครับเดี๋ยวลำดับแรกนี่ก็ขออนุญาตให้พระสงฆ์และก็ท่านนายอำเภอแล้วก็ ทางด้านทีมงานท่านผู้ใหญ่ท่านสารวัตรท่านผู้ช่วยนะครับได้ลงก่อนนะครับ เชิญเชิญท่านผู้ใหญ่เชิญ ในในในจุดเลยครับในในจุดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นิมนต์พระคุณเจ้าลงแล้วก็ อำเภอก่อน อ่ะช่วยช่วยกันยกเลยครับช่วยกันยกเลยครับ ทยอยลงไปได้เรื่อยๆนะครับอย่าอย่าเพิ่งรีบไปสวัสดีครับ
ท่านพี่น้องอย่าเพิ่งรีบไปนะครับ
อย่าเพิ่งรีบหมดทุกคนนะครับ
ให้พระสงฆ์ขึ้นมาก่อน
ครับ ก่อนจะลอยเราอธิษฐานก่อนนะครับก่อนจะลอยอธิษฐานก่อนนะ อ่าขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็อธิษฐานให้ อ่า มีไปหายสิ้นไปไปกับกระแสน้ำ ความโชคดีความมั่งมีความอยู่เย็นเป็นสุขให้มีมาแก่ท่านในปีหน้าปีใหม่ต่อไป อ่าเราก็อธิษฐานนะครับเดี๋ยวไปอธิษฐาน
ปรับใหม่กัน
เพิ่งตักใหม่ เพิ่งปรับพื้นที่เพราะว่าเขาจะทำเป็น
ตรงนี้มันเป็นอะไรครับศาลาเก่าหรือว่า
ลานต้นไม้เป็น ลานอเนกนั่น ทีนี้พอเขา
ทุกกระทง
ปรับปรุงพื้นที่
เราต้อง
โอ้ย
ลบลบลบ เอาสอบเอาสอบเอาเอาเอา มากับนายนะครับไม่มีกระทงมาหยิบได้ตรงนี้ได้เลยนะ มาหยิบได้ครับ ท่านใดที่ไม่มีกระทงนะครับมาหยิบได้เลยนะครับ ทยอยลงเรื่อยๆนะครับทยอยลงเรื่อยๆก่อนจะลอยอย่าลืมอธิษฐานด้วยนะครับอย่าลืมอธิษฐานนะครับ จะได้ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ทุกโศกโรคภัยใดๆที่มีมาตั้งแต่ต้นปี นะเออวันนี้ก็ขอ อธิษฐานนะครับให้ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยลอยไปกับพระแม่คงคาช่วย ช่วยรักษาด้วย ครับครับ ลอยเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับ เดี๋ยวมาลำวงกัน เดี๋ยวเรามาลำวงกันนะครับลอยเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งรีบกลับ นักร้องก็มาแล้ว <laughs> สวัสดีจ้า หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ให้มีความสุขสวัสดี อยู่ดีมีความสุขอยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขนะต้อนรับปีใหม่ ครับในนามของผู้นำชุมชนท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยท่านสารวัตร สมาชิกอบต นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอสุพลสยามบุญนันท์ ท่านนายอำเภอดอนตูมมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี วันลอยกระทงวันนี้ ร่วมกับพี่น้อง ชาวบ้าน หมู่สี่หมู่ห้า นะบ้านหนองกระพี้หมู่บ้านปากว่านะครับ ตอนนี้ท่านนายอำเภอท่านก็จะไปที่ ดอนลวกต่อใช่ไหม ครับ ก็ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวทุกท่านอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ ลอยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราวงกันต่อนะเราวงกันต่อ ถึงแม้ว่าอาหารแต่ละซุ้ม อาจจะหมดบ้างแล้วนะอาจจะหมดบ้างแล้วก็ไม่เป็นไร เออ
สนุกสนานเย้ายวนวิญญาณอารมณ์
อ่ะเดี๋ยวโอนเสียงให้ท่านนักร้องเลย
เพลงว่าวจากประสุขสำราญสมสุขสนุกพิรมเกี่ยวคารมดวงดาวเครื่องคงประดับฝากไมตรีรำวงเรานี้สุขีเลื่อนลมเพลงปะเพลงปะเพลงปะมามาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย
Two one check ทดสอบ One six two สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีมิตรรักนางรำทุกทุกท่านนะครับผม ลอยกระทงเสร็จแล้วนะครับ มาร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีกันได้ทุกท่านนะครับผมในช่วงนี้กัน สี่ one.
จริง วง สิทดสอบ กับผลงานแรกของเราทีมงานครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่ารำวงสระบุรีซึ่งผลงานเพลงครับ
จ้าจ้าเชิญเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องทั้งหญิงและชายนะคะเชิญปลดปล่อยมาได้เลยนะจ๊ะ รำรำรำมาสิมารำกับพี่
มาสิมารำรำวงสระบุรีคนดีเลยหน้าไกล
รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไกลมาเถอะนะสามเชิญคนอื่นที่ไหนเมื่อไร
มาเถอะนะสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจละสระบุรี
จะรำ ในสระบุรี
สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม
เธอเธอ
มวกเหล็กแล้วมาใส่เสื้อแดงน้องแซงมาใส่เสื้อลายเจ้าให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูเจียกระหนุ่มเมืองเปรียววิหารแดงใจเดียวแล้วยืนหน้าเสียวแล้วมาคอยคู่รำ
น้องน้องเพราะคนลูกหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแกงคอยลำคำรักแค่เลยทั้งหัวใจ โดนพุทธและจะสุดโสภาพี่จ้ามารำไกลไกลวันม่วงขวัญใจมาสิไว้มารำหน่อยสิ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับผม เชิญเชิญ
ตั้งวงเลยนะจ๊ะอ่อนๆกันเลยทีเดียว เธอเธอ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีและยังหน้าไกลมาเถอะนะสามชื่นคนอื่นและที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจละสระบุรี แหมวันนี้นางรำนายรำสวยๆกันทั้งนั้นเลยครับผม เรียนเชิญนะครับผมร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะ เสื้อแดงน้องแซวใส่เสื้อลายเสาให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูเจียกระนมเมืองเปรียววิหารแดงใจเดียวแล้วยืนหน้าเสียวแล้วประคอยคู่รำ
น้องน้องเพราะคนลูกหล่อบ้านหมอคงไม่ตัวดำแกงคอยลำคำรักแกเลยทั้งหัวใจโดนพ้น สุขโสภาพี่จ้ามาดำไปไกลคนห่วงขวัญใจมาสิลงรำหน่อยสิ ใช้เอวให้เป็นประโยชน์เลยนะจ๊ะ เฮ้เฮ้ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงละสระบุรีคนดีอย่างนี้น่าไกลมาเถอะนะสาวเธอคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครแล้วเจ้าขวัญใจละสระบุรี ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะคะตีวงกว้างๆกันเลยนะจ๊ะ ตีลังกาก็ได้นะ
ตี ตีลงเขา สายก็ต่อเลยแล้วกันนะครับผม
มอบ
มอบให้นางรำทุกๆท่านเลยวันนี้ โย
ทำบุญกันแล้วแล้วก็มาร่วมสนุกกันต่อเลยแล้วกันนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้ได้แต่อิ่มกับบุญและอิ่มไปพอ
ขอบคุณทุกๆร้านค้าด้วยนะครับผม
แหม่ต้นสวยจริงๆเลย มอบ
สวยแล้วก็จริงนะสาว
จ๋าจ้า
ขาวแล้วก็จริงนะน้องแม่มีทองแล้วจะให้เอาแต่ง กันยำแรงที่จะพาน้องแต่งตัวเดิน เพลินแล้วก็จริงนะน้องไผ่มองแล้วก็ว่างามสมคิ้วต่อใหญ่แถมคอกลมหางตาแม่คมมันจะบาดใจชาย อยากรู้ว่าบ้านอยู่ใส ผู้ใดแล้วเขาเป็นผู้สอนแม่นยามนอนแล้วบ่มีไผก่อนสองแขนของอายสิกอดกอดไว้บ่ให้ไผมา
จ้าจ้า
กอง หอมหลายสิมันแก้มน้ำหอมต่างกับสาวคนอื่นหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเมื่อแสงมืดมืดแล้วก็บ่ได้ตื่นตามอง
ยังไง อ่อนไว้อ่อนไว้
เฮ้ เฮ้
ใครออกวันลามาถูกหวยงวดนี้กันเลยทีเดียว
ครับผม
ถูกก็เผื่อไปด้วยนะ
เจ๊ โย สวยแล้วก็จริงนะสาว
เชื่อเธอ
ขาวแล้วก็จริงนะน้องแม่มีทองแล้วจะให้เราแต่ง ดันมาถึงยามแรงที่จะพาน้องแต่งตัวเดินเล่นแล้วก็จริงนะน้องไผ่มองแล้วก็ว่างามสมคิ้วต่อและยังแถมคอกลมหางตาแม่คมมันจะบ้าใจชายอยากรู้ว่าบ้านอยู่ใส
เชื่อเธอ
ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนแม่ยามนอนแล้วบ่มีไผกอดสองแขนของอายและสิกอด
จ้าจ้า
กอดไว้ ให้ไผมาครองหอมลายเสียงแก้มนางหอมต่างแล้วก็สาวคนอื่นหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นแล้วก็บ่ได้ตื่นตาแล เชิญเชิญ เรียนเชิญนะครับนางฟ้านางสวรรค์ทุกทุกท่านออกมาร่วมรำวงด้านหน้าเวทีกันนะครับผม
จ๋าถ่ายติดไหมคะ จุดธูปก่อนนะคะแต่ถ่ายไม่ติด
เมื่อกี้ว่าสวยแล้ว
ยังไงจ๊ะ
เมื่อวานสวยแล้ววันนี้สวยกว่าเมื่อวานอีกครับผม
โอ้โหนึกจะบอกว่าสวยไปหมด
สวยกว่าเมื่อวานครับสารต่อกันอีกหนึ่งผลงานเพลง อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับออกมาร่วมรำวงนะฮะ เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ออกมาร่วมออกกำลังกายด้วยกันนะครับผม โยเฮ้เฮ้เฮ้ ดูไม่อิ่มไม่ตาโสภาแล้วมานั่งจันทองไปไหนละเห็นใครยืนจ้อง เดินแทบตกทองร่องมัวแต่มองละของในลมผ้าเอ่ยชอ ลำยองลงนะหน้าทองลงพ่อให้มาสวยขาดบาตาละดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้ละสวยกว่าเมื่อวาน งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อพี่ละต่ำเหมือนตอหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ่ยชอใบเรียวรักษาทักเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟสวยขาดบาดใจจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ดูไม่อิ่มในตาโสภาแล้วมานั่งจันทองไปไหนละเห็นใครยืนจ้อง
อารู้
เดินแทบตกทองร่องมัวแต่มองละของในร่มผ้าเอ่ยโช ลำยองลงนะนะทองละลวงพ่อให้มาสวยขาดบาตาละดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ไม่รู้ใครอยากเป็นคนสวยให้ออกมาลำตรงนี้เลยทีเดียว
ครับผม
ออกมาลำปุ๊บสวยปั๊บ
งามจนแย่งกันมองเหมือนทองแล้วมาหุ้มมาห่อ อย่างนี้ ก็ต้องมีแฟนหล่อ
เธอ
มีมาต่ำเหมือนตอหมอบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ่ยชอไปเร็วรักเราครั้งเดียวละเมื่อครั้งเดียวขาดไปสวยขาดมาใจละจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานละก็ดูสวยดีแต่วันนี้ละสวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานละก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน แหม่สวยๆกันทุกคนเลย อ่ะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับร่วมสนุกกันไปเรื่อยๆแล้วกันกับพวกเราทีมงานครับสานกันต่อเลยแล้วกันครับ
ยังลำทองมา พาใจห่วง คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเธอรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันโลกสุขเบิกบานและที่ใจทนห่างไกลสุดตกลนแล้วรำระพวนรักไทยกัน พังรักพัน ฉันยังคงจำรักรักรักให้ความรักไว้จำมัน แต่เธอกลับลืมคำไม่เจ็บไม่จำและช้ำใจมัน ขอทุกข์และนอนยึดเปลี่ยนพันให้มันคงนานยังลำบากเธออยู่
เรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับออกมาร่วมสนุกออกกำลังกายด้วยกันนะครับผม
ไหน แม่เอวดีใช้ได้ มีน้ำยาล้างเหลือเทไหมน้องไหมน้องคอแห้ง วันลมใจ รักของข้า จำทนฝืนจะนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนก็ลืมผู้ใจคนเก่าก่อน เลยทางทุกพาใจปวดฟัง หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกคุณต้องกระลงและเธอสุขแค่สมและแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนนอนนอนอยู่เดียวดายจำยังดูใจ ใครฟัง เดินผ่านไปผ่านมาโยกก็อย่าดีนะ วันลมจะ รักของข้า จำท นฝืนจะนอนสะอึกหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนลืมคู่ใจคนเก่าคอ หลังมีพระคุณพาจะโกนปัน หนาวหนาวหนาวพระคนนั้นฉันเคียงนอนอกบนป่องกระลมและเพื่อสุขและสมและแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนหน้าจอน้องเดียวดาย จงมาดูเอ็นใจ ใครเฝ้าลงคอ ต่อเลยแล้วกันนะจ๊ะ อยากฟังบทเพลงไหนอยากแดนบทเพลงไหนก็ได้เลยนะคะคือราตรีนี้นะคะ กับดังมิวสิก เชิญเชิญจ๋าเห็นไหมคะนักร้องเป็นตัวตัวเลย อยู่ไกลเห็นเป็นของเล่นถ้าอยู่ใกล้โอ้โหขนาดนี้เลย รถเกือบจะน้องคนมองจนนี่เดินมา ดูท่าทางสง่าและถูกใจต้องตาละสาวไทยเสียจัง มาลาเล่นติ่งเลยโอจะลาเลยโอจะลา เจอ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 นี่ เจอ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 นี่ หล่อดีมีเมียหรือยังโอ้แค่นี้เอวเคล็ดแล้ว ไม่ค่อยได้ใช้งานใช่ไหม สูงหล่อเพียงข้างน้ำตาในทางเดียว เอาไม้สาวไทยไปเจอแอบอิงข้างในละพอเธอเคียงข้างเกี่ยวมาเกี่ยวอังเกาะเอาเกาะอากังละเกาะเกาะอากัง เจอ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 นี่ เจอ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 นี่หน้าตีน่ารักน่าชัง มีแฟนไทยและใจช้ำทั้งนี้ไม่เคยมีและความสุขสบายโอ้ยฉันละอายและความยากจนจัง มีแฟนฝรั่งอยู่นั่งกินนอนกินมันยังไม่บินไปอเมริกา จนนี่ที่รัก ฉันซึ่งมาใจไฟปองสาวไทยใจถึงก็จบแต่โปรดอย่ามองว่าไม่มีค่า ลามาลาลิงติงเฮยจะลาลาเฮยจะลา เจอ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 นี่ เจอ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 นี่คืนนี้โอเค เลยนะ มีแต่ไทยและใจทำนั้นนี่ไม่เคยมีและความสุขสบายโอ้ยฉันละนายและความยากจนจัง มีผัวฝรั่งคนนั้นกินนอนกินมันยังไม่บินไปอเมริกา เจอนี่ที่รักฉันสมัครใจไม่บอกสาวไทยใจขึ้นเขาชอบแต่โปรดอย่ามองว่าไม่มีค่าตามมาลาเล่นติ่งเลยโอตลาดเลยโอตลาด เจอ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 มี เจอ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 มีคืนนี้โอเค เลยนะ เดี๋ยวเอาคนนี้นะใส่ถุงแล้วแยกน้ำให้หนูด้วย น่าจะเป็นคนอร่อย ฝากต่อกันเลยแล้วกันนะยาวๆเลยยาวอย่างเดียวเลย
กับช่วงหัวค่ำจังหวะเชิญเชิญกันไปก่อนแล้วกันนะครับผม
อะไรนะสาวใหญ่ก็ไม่ห้างก็มาใช่ไหม
จ้า พี่เกี่ยวไม่เป็นแล้วแม่เรือเย็นคงไม่มองพี่ได้แต่จองก็บอกรักเธอ
ชาติจะมีอะไร
กลุ่มกันส่งในก็หัวใครเอาเธอไปครองโอ้แม่แจ่มจันทร์ละพี่ฟันถึงเธออยู่ทุกนาที เรื่องเกี่ยวนารีผู้ชายอย่างพี่ทิ้งฉันเป็นรอง จะพูดอย่างไรให้เธอเพลอใจมาและมองวาสนาที่น้องแล้วแม่ชอบสเรา พูดไป สาวไทยเพีย นิ่งเสียงว่าเธอจะเป็น